มื่อเบกกิ้งโซดาผสม น้ำส้มสายชูจะเกิดปฏิกิริยา กลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ อ่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับลูก
ลูกโป่ง
ลูกโป่งอะไรครับ ลูกโป่งซู่ซ่า ใช่ไหมลูกโป่งซู่ซ่า
ใช่
อ่าอุปกรณ์ของเราจะมีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไร
ลูกโป่
อ่าลูกโป่งใช่ไหมครับ
ง ลูกโป่งเกม
เออแล้วก็กรวยกรวยนะครับ เราก็ตัดมาจากขวดน้ำ นะ แล้วก็อันนี้อะไรข้าวตูพี่ข้าวตูรู้จักไหม
เบกกิ้งโซดา
โอ้โห เก่งมากๆ เบกกิ้งโซดา
อันนี้
อ่ะ ในนี้ มีคืออะไรครับลูก
น้ำส้มสายชู
อุปกรณ์เราก็จะมี ประมาณนี้นะครับ
จะเอาลูกบอลน่ะ
อ่ะ เดี๋ยวแม่จะให้เด็กๆเลือกลูกโป่งก่อนแล้วกัน อ่ะ น้องตั้งเอาสีอะไรเดี๋ยวนะ
สีแดง
สีโพโป้อ่ะ อ่ะ สีโพโป้ของน้องตังพี่ข้าวตูสีแดงนะครับ
เอาสีแดง ค่ะ
อ่ะ คนละหนึ่งลูก
บอก
อ๋อ น้องตังชอบโพโป้อ่ะ
ไม่น้อย
ต่อไป ต่อไปเราจะอย่า <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ให้เป่าลูก อ่ะ ต่อไปเราจะเอาเบกกิ้งโซดาเนี่ย ใส่ไปในลูกโป่ง ยังไม่เป่านะ ไม่เป่านะครับ เราจะใช้เบกกิ้งโซดาใส่ลงไปในลูกโป่ง เดี๋ยวแม่จะให้เด็กๆตัก เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อย่าพึ่ง เดี๋ยวแม่จะใส่
เราจะใช้อันนี้
อืม อ่ะ หลังจากที่เราตักเบกกิ้งโซดาใส่ลูกโป่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาลองทำของน้องข้าวตังก่อนนะ อ่ะ ช่วยแม่ ช่วยแม่ ช่วยกัน เดี๋ยวแม่จะเอาลูกโป่งครอบ ลูกหา ดูซิว่ามันจะเข้าหรือเปล่าอ่ะ แม่ใส่เบกกิ้งโซดาน้อยแล้วก็เยอะ แม่ก็ไม่แน่ใจ อ่ะ ตั้ง อ่ะ ตั้ง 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 โอ้ ตังลูกโป่งขึ้นแล้ว
ย่า มันจะกล้วยมันจะแตกมันจะแตก
โอ้ยไม่แตกดูสิ โอ้โห ชอบไหม โอ้โหดูสิลูกโป่งของน้องข้าวตังต่อไปเรามาทำลูกสีแดงของพี่ข้าวตูบ้างนะคะ
ดองอันดีดีก็
อ่ะ
เยอะจังเลยเนี่ย
อ่ะข้าวตูจับขวดน้ำไว้ให้คุณแม่ครับอ่ะถือจับสองมือสิลูกจับไว้ เออแม่จะคุมให้ ปึ๊บ แล้วพี่ข้าวตูก็เทเบกกิ้งโซดาเองอ่ะ
ยกขึ้นลูก
ร้อน ของข้าวตู ของข้าวตูมันได้นั่นเดี๋ยว
ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว
น้ำมันเข้าไป
ใหญ่แล้วเดี๋ยวมันก็ลงเดี๋ยวมันก็ลง
แม่อัดแม่อัดไม่สนิท เราก็ได้ลูกโป่ง ซู่ซ่ามาแล้วค่ะสนุกไหมครับเด็กๆสนุกใช่ไหมโอเคนะคะ อ่ะก็ ฝากติดตามช่องสองข้าว Family ด้วยนะคะฝากกด subscribe กดไลค์ ให้พวกเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ บ๊ายบาย เบกกิ้งโซดาไปไหม